พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน ระลึกถึงนักบุญหลุยส์ คอนซากา นักบวช บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2บทที่ 12 ข้อ 1 ถึง 10 พี่น้อง ข้าพเจ้าจำเป็นต้องโอ้อวด แม้จะไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด แต่ข้าพเจ้าจะเล่าถึงนิมิต และการเปิดเผยที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานให้ ข้าพเจ้ารู้จักมนุษย์คนหนึ่งผู้เลื่อมใสในพระคริสตเจ้า เมื่อ14 ปีมาแล้ว เขาถูกดึงตัวขึ้นสวรรค์ชั้นที่3แต่จะไปในร่างกายหรือนอกร่างกาย ข้าพเจ้าไม่อาจรู้ได้ พระเจ้าทรงทราบ ข้าพเจ้ารู้จักมนุษย์ผู้นี้ จะอยู่ในร่างกายหรือนอกร่างกาย ข้าพเจ้าไม่อาจรู้ได้ พระเจ้าทรงทราบ เขาถูกดึงตัวขึ้นสวงสวรรค์ และได้ยินวาจาซึ่งอธิบายเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้ และไม่มีมนุษย์คนใดพูดได้ สำหรับคนเช่นนี้ ข้าพเจ้าโอ้อวดได้ แต่สำหรับข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าจะไม่โอ้อวดสิ่งใด นอกจากความอ่อนแอของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าอยากจะโอ้อวด ข้าพเจ้าก็มิใช่คนโง่เขลา เพราะข้าพเจ้าจะพูดความจริง แต่ข้าพเจ้าระงับไว้ เพื่อมิให้ผู้ใดตีราคาข้าพเจ้าเกินกว่าที่เห็นในตัวข้าพเจ้าและที่ได้ฟังจากข้าพเจ้า เพื่อมิให้การเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่นี้ ทำให้ข้าพเจ้ายกตนเกินไป พระเจ้าทรงมีหนามทิ่มแทงเนื้อหนังของข้าพเจ้า ดุจทูตของซาตานที่คอยตบตีข้าพเจ้า มิให้ข้าพเจ้ายกตนเกินไป เรื่องนี้ข้าพเจ้าวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้า3 ครั้ง ขอให้มันพ้นไปจากข้าพเจ้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า พระหรรษทานของเราเพียงพอสำหรับท่าน เพราะพระอานุภาพแสดงออกเต็มที่เมื่อมนุษย์มีความอ่อนแอ ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงเต็มใจที่จะโอ้อวดเรื่องความอ่อนแอ เพื่อให้พระอานุภาพของพระคริสตเจ้าพำนักอยู่ในข้าพเจ้า ฉะนั้น เพราะความรักต่อพระคริสตเจ้า ข้าพเจ้าจึงพอใจความอ่อนแอต่างๆเมื่อถูกสบประมาท เมื่อมีความคับแค้น เมื่อถูกข่มเหงและอับจน เพราะข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็ย่อมเข้มแข็งเมื่อนั้น บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 24 ถึง 34 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เขาจะชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่ง เขาจะจงรักภักดีต่อนายคนหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ดังนั้น เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากังวลถึงชีวิตของท่านว่าจะกินอะไร อย่ากังวลถึงร่างกายของท่านว่าจะนุ่งห่มอะไร ชีวิตย่อมสำคัญกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญกว่าเครื่องนุ่งห่มมิใช่หรือ จงดูนกในอากาศเถิด มันมิได้หว่าน มิได้เก็บเกี่ยว มิได้สะสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงมัน ท่านทั้งหลายมิได้มีค่ามากกว่านกหรือ ท่านใดบ้างที่กังวลแล้วต่ออายุของตนให้ยาวออกไปอีกสักวันหนึ่งได้ ท่านจะกังวลถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม จงพิจารณาดอกไม้ในทุ่งนาเถิด มันเจริญงอกงามขึ้นได้อย่างไร มันไม่ทำงานไม่ปั่นด้าย แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า กษัตริย์ซาโลมอนเมื่อทรงเครื่องอย่างหรูหรา ก็ยังไม่งดงามเท่าดอกไม้นี้ดอกหนึ่ง แม้แต่หญ้าในทุ่งนาซึ่งมีชีวิตอยู่วันนี้ รุ่งขึ้นจะถูกโยนทิ้งในเตาไฟ พระเจ้ายังทรงตกแต่งเช่นนี้ พระองค์จะไม่สนพระทัยท่านมากกว่านั้นหรือ ท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริง ดังนั้น อย่ากังวลและกล่าวว่า เราจะกินอะไรหรือจะดื่มอะไร หรือเราจะนุ่งห่มอะไร เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ คนต่างศาสนาแสวงหา พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการทุกสิ่งเหล่านี้ จงแสวงหาพระอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มทุกสิ่งเหล่านี้ให้ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายอย่ากังวลถึงวันพรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้จะกังวลสำหรับตนเอง แต่ละวันมีทุกข์พออยู่แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เปาโลคงมีความรู้สึกไม่พอใจมากทีเดียวเกี่ยวกับการที่ชาวโครินธ์หันไปให้ความสนใจ และเชื่อคำสอนของผู้ประกาศจอมปลอม ท่านถึงกับนำคุณสมบัติที่ท่านมีและประสบการณ์ที่ท่านประสบมาเปรียบเทียบกับประกาศกปลอมเหล่านี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านไม่ได้ด้อยกว่าพวกเขาแต่อย่างใด ยิ่งกว่านั้นในบางแง่ท่านมีประสบการณ์เหนือกว่าด้วยซ้ำ วันนี้เปาโลพูดให้ชาวโครินธ์ฟังถึงสิ่งที่ท่านถือเป็นความลับ และไม่อยากเปิดเผยให้ใครฟังเพราะความสุภาพของท่าน แต่ถ้าหากชาวโครินธ์ต้องการท่านก็ยอมเผยให้พวกเขาทราบว่า ท่านก็มีนิมิตและได้รับการไขแสดงจากพระเจ้าเหมือนกัน ทั้งๆที่ในความเป็นจริงท่านไม่อยากเอ่ยถึงด้วยซ้ำ เพราะท่านถือว่าไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด แต่เพื่อให้ชาวโครินธ์ยอมรับว่าท่านเป็นผู้น่าเชื่อถือ ท่านก็พร้อมจะเปิดเผยให้ฟัง แต่ท่านก็ยังย้ำอยู่ที่จุดเดิมว่า ข้าพเจ้าจะไม่โอ้อวดสิ่งใดนอกจากความอ่อนแอของข้าพเจ้า วันนี้เราได้ยินเหตุผลอีกประการหนึ่งว่าเพราะเหตุใดท่านจึงโอ้อวด เฉพาะความอ่อนแอของท่าน ท่านกล่าวว่าเพราะพระอานุภาพแสดงออกเต็มที่เมื่อมนุษย์มีความอ่อนแอ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเต็มใจที่จะโอ้อวดเรื่องความอ่อนแอเพื่อให้พระอานุภาพของพระคริสต์เจ้าพำนักอยู่ในข้าพเจ้า ประโยคนี้บอกให้เราทราบสาเหตุที่แท้จริงว่า เพราะเหตุใดท่านจึงโอ้อวดเรื่องความอ่อนแอของท่าน เพราะท่านต้องการให้พระอานุภาพของพระคริสต์เจ้า พำนักอยู่ในท่านนั่นเอง ท่านกล่าวว่าเพราะความรักต่อพระคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าจึงพอใจความอ่อนแอต่างๆเพราะข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็ย่อมเข้มแข็งเมื่อนั้น ตัวบทวันนี้ยังเปิดเผยความลับอีกประการหนึ่งของเปาโลให้เราทราบ นั่นก็คือเพื่อไม่ให้การเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่นี้ ทำให้ข้าพเจ้ายกตนเกินไป พระเจ้าทรงให้มีหนามทิ่มแทงเนื้อหนังของข้าพเจ้า ดุจทูตของซาตานที่คอยตบตีข้าพเจ้าไม่ให้ข้าพเจ้ายกตนเกินไป นักวิชาการพระคัมภีร์พยายามทำความเข้าใจว่า หนามที่ทิ่มแทงเนื้อหนังของท่านนั้นคืออะไร บางคนตั้งสมมติฐานว่า อาจจะเป็นการประจนเรื่องความบริสุทธิ์ บางก็ว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวบางอย่าง ที่ทรมานท่าน บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นบุคคลที่คอยขัดขวางและสร้างความลำบากในการทำงานของท่าน แต่ก็ไม่มีข้อสรุปที่แน่นอน ความแน่นอนมีเพียงประการเดียวครับคือ เพื่อไม่ให้ท่านยกตนเกินไป และท่านก็วอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้า3 ครั้ง ขอให้มันพ้นไปจากท่าน แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าพระหรรษทานของเราเพียงพอสำหรับท่าน เพราะพระอานุภาพแสดงออกเต็มที่ เมื่อมนุษย์มีความอ่อนแอ ในจดหมายถึงชาวฟิลิปปีเปาโลเขียนไว้ว่า แม้ว่าพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้นเป็นสมบัติที่จะต้องหวงแหน แต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้น ทรงรับสภาพดุจทาสเป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงพระองค์ในธรรมชาติมนุษย์ ทรงต่อมพระองค์จนถึงกับทรงยอมรับแม้ความตายเป็นความตายบนไม้กางเขน เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงเทิดทูนพระองค์ขึ้นสูงส่งและประทานพระนามให้แก่พระองค์ ฟิลิปปีบทที่2ข้อ6ถึงข้อ9นี่แหละครับท่านผู้ฟังที่เป็นหลักอันมั่นคงที่เปาโลยึดถือตลอดเวลา ให้เป็นแบบอย่างการเจริญชีวิตของท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน